ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลุยสาน Channel เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับอ่ากา พอดีนะครับอ่าอ่าสวน นะครับของคุณพ่ออ่าวัฒนานะครับ อยู่นครพนมนะครับอ่าเพิ่นก็ได้สั่งหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อของครูกอบมานะครับอ่าพร้อมที่ ลงนะครับ อ่าลงสวนลงใส่กับต้นยางนานะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เดี๋ยว สิมาลงนะครับแล้วก็บอกวิธีการนะครับ ว่าต้นหนึ่งนี่สามารถใส่ได้กี่เชื้อ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับอ่านี่คือต้นยางนานะครับ ต้นยางนาต้นนี้ก็ขนาดอยู่ประมาณสองนิ้วเกือบสามนิ้ว นะครับอ่าซึ่งต้นนี้นะครับสีใส่ประมาณลิตรนะครับ สีใส่ประมาณลิตรนะครับอ่าวันนี้ อ่าคุณพ่อวัฒนานะครับก็สิได้ใส่ซี่หัวเชื้อ นะครับสิมีเห็ดไข่ นะครับแล้วก็เห็ดเผาะนะครับแล้วก็ เห็ดกอ นะครับแล้วก็เห็ดระโงกซี่หัวเชื้อนะครับ ซี่หัวเชื้ออ่าซึ่งต้นขนาดนี้นะครับ อ่าใส่ประมาณลิตรนะครับแต่ว่าเฮากะ อันอันนี้มันสองลิตรนะครับเฮากะสิได้ ใส่ได้ อ่า อยู่ประมาณสองสามต้นประมาณนั้น นะครับ อ่ะเดี๋ยวมันนี้เฮากะ วิธีการแรกเลย นะครับเฮากะแซะนะครับ แซะให้เห็นรากฝอยนะครับ นี่รากฝอยของเขานี่ครับ นี่ เฮากะแซะให้เห็นรากรากฝอยรอบต้นนะครับ เป็นการแซะบ่แม่นขุดเอาเป็นเอาตายเด้อครับพี่น้องแล้ว อ่านี่แซะรอบต้น หลังจากนั้นนะครับเฮากะลาดหัวเชื้อลงไป นะครับ โดยรอบ นะครับ ให้ได้สี่หัวเชื้อนะครับ นะครับ ก่อนใส่เฮากับเขย่าก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะ นะครับ อ่านี่แหละครับ หลังจากนั้นเฮากะลาดเชื้อเลยอ่าปกตินั่นเฮากะใส่บัวลาดนะครับอ่า อันนี้เฮาเอาแบบสูตรเร่งรัดเข้มข้นเลย นะครับลาดลงไปเลยนะครับ อ่าหนึ่งเชื้อ นะครับ ลงไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้เห็ดละโงกครับ ต่อไปเฮาจะลง อ่า อ่าเปิดเปิดเลยครับ อ่าเมื่อกี้เห็ดไข่นะครับต่อไปเฮาจะลงเชื้อเห็ดละโงกนะครับ อ่าลงลงไปเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นบัดนี้เฮาสิลงเห็ดเพาะนะครับ อ่าเห็ดเพาะสองฝั่งนี่เฮาลงเห็ดไข่กับเห็ดละโงกแล้ว นะครับบัดนี้เฮาจะลงเห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะจะลงอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเฮาก็ลาดคือลาดให้โดน อ่ารากฝอยให้มากที่สุดนะครับ อ่าลากลาดลงไปเลย นะครับ โอเค แล้วก็เชื้อสุดท้ายนะครับ เชื้อสุดท้ายก็คือเห็ดก่อนะครับ อ่าเห็ดก่อ อ่าสี่เห็ดนะครับหนึ่งต้นลงสี่เห็ด สี่หัวเชื้อ ลาดลงไปครบแล้วนะครับ อ่าโดยประมาณ นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเฮากะ ใส่ดินที่เฮาแสะมาให้แหละครับทำการกลบเลย อ่าปกติจะมีจุลินทรีย์เอาเอาจุลินทรีย์นี่นั่นเลยพี่เนี่ย เฮากะลาดจุลินทรีย์ก่อนก็ได้ครับ อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ คือแท่นปุ๋ยคอกนะครับ แทนปุ๋ยคอก อ่า เพราะว่าปุ๋ยนี่อ่า จะทำหน้าที่นะครับซ่อมแซมหากที่เฮา หากที่เฮาอันนี่แหละครับ อ่าที่เฮาซับขาดไปนะครับ นี่ครับ อ่าเปิดให้เลย ครับเฮาก็ใส่จุลินทรีย์นะครับ อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเฮาก็ลาดเลย นะครับ ลาดเป็นปุ๋ยนะครับ ลาดให้รอบๆเลย ครับ โอเค หลังจากราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับเฮากะทำการเอาดินที่แซะนี่แหละครับกลบลงไปเลย นะครับ อ่ากลบประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลบทำการกลบเลย
โอ้โหใส่เสื้อแขนยาวเลย ไม่ได้เตรียมให้
ทำการกลบเลยนะครับ
ต้องขยับบ่อย มันคันด้วยนะอย่าง ๆครับ
อ่าอันนี้จะลง ในสวนยางนะครับพอดีเป็นปลูกยางพาราไว้แล้วกับปลูกอันนี้แซมไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกติเลย นะครับเช้าเย็นก็คือสลับวันเว้นวัน นะครับประมาณสามอาทิตย์แล้วก็จบเลยนะครับ อ่าสามอาทิตย์แล้วก็จบเลย เราก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยนะครับอ่าถ้าต้นไม้ให้มันโตประมาณสี่นิ้วนะครับเขาก็จะเริ่มออกดอกเห็ดให้เราเห็นแล้ว นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นกระบวนการในการลงเชื้อนะครับแค่นี้จบเลย นะครับ อ่า โอเคครับผม